สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านเลยนะคะ ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ใบเตยตั้งจิตอธิษฐานแล้วนะ ถ้าเราดวงสมพงษ์กันนะคะ เราจะเปิดมาเจอกันในคลิปนี้นะคะ เรามาเช็คกันดีกว่านะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือเรื่องอะไรนะคะ ใครเปิดมาเจอแล้วลองเข้ามาฟังนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านมารับคำพยากรณ์ดีๆ มารับคำทำนายดีๆในวันนี้วันนี้เจอหน้าแม่หมอนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ลืมกันนะคะ จะได้ไม่ลืมกันมารับพลังงานดีๆกันนะคะ ช่วงที่ทำคลิปเป็นวันอังคารพอดีก็เลยใส่สีชมพูทั้งเสื้อแขนยาวแล้วก็เสื้อตัวในนะคะ <laughs> โอเคราชินีดาบนะ คุณจะค่อนข้างที่จะมีการวางแผนชีวิตเห็นรูปผู้หญิงคนนี้ไหมคะ ที่กำลังจดบันทึกหรือทำรายการอะไรสักอย่างเนี่ยนะโน้ตไว้นะคะ คุณจะค่อนข้างซีเรียสจริงจังมากกับชีวิตของคุณนะแบบเฮ้ยแบบชีวิตจะต้องไปในทิศทางนี้นะคะ จะต้องแบบวางแผนจะต้องมีการ กำหนดอะไรบางอย่างอะอย่างชัดเจนอย่างตรงไปตรงมานะคะ เป็นช่วงที่คุณค่อนข้าง มีความเป็นผู้นำ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองสูง independent มีอิสรภาพในตัวเองนะคะ โอ้มีเรื่องเครียดเข้ามาด้วยนะ ถามว่าเรื่องเครียดมันทำให้คุณ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นเรื่องของการเขียนแล้วมันยังแบบโอ้ยยังวุ่นวายทุกอย่างมันเกิดจากความคิดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดเป็นปัจจัยสำคัญมากๆที่จะ ทำให้ชีวิตของเราดำเนินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยังมีความเครียดมีความไม่สบายใจอยู่ คุณจะต้องไปวางแผนชีวิตของคุณให้ดีค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องไป move on จากความเครียดต่างๆซะนะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ดีจะเกิดขึ้น เขาให้คุณจัดการความคิดของคุณให้ดีนะ จริงๆเนี่ยคุณมีความคิดสร้างสรรค์มากๆ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีไอเดียดีมาก แล้วก็เก่งในเรื่องของการสื่อสาร เก่งในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆ คือคุณเป็นคนเริ่มต้นอะไรใหม่ได้เร็วอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปยึดติดกับอะไรเดิมๆนะคะ สิ่งเดิมๆ ความสำเร็จเดิมๆ คนเดิมๆ งานเดิมๆ อะไรที่มันไม่ได้ทำให้เราเติบโต หรือพัฒนาเราเลิกยึดติดมันได้แล้ว นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปเริ่มต้นทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ ที่เราอาจจะยังไม่ได้เคยแบบทำมันมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ลองดูนะ ลองดูนะคะ Hermit เนี่ย คุณมีปัญญาที่จะ คุณมีภูมิปัญญานะคะ ที่จะนำเอาความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญไปพัฒนาศักยภาพของคุณได้อย่างมากมายเลยนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารี เป็นคนใจดี เป็นคนมีเมตตานะ รักเด็ก รักครอบครัว เป็นคนอบอ้อมอารีแบบ พลังงานดีๆมันเกิดขึ้นกับคุณแล้วอะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในกุมภาพันธ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือแสงแห่งปัญญานำทางชีวิตนะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีแต่ความสุขนะคะ รับคำทำนายดีๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ